สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นตะกรุดเกราะเพชรนะครับ สร้างตามตำรับหลวงพ่อปานนะครับที่ระลึกครบวาระเก้าสิบเก้าปีนะครับ พระกุหลวงพ่อปานวัดคู้สลอดนะครับ หลวงพ่อปานโสดันโทนะครับก็มีคาถากำกับมาด้วยนะครับ นะครับตะกรุดรุ่นนี้น่าใช้มากเพราะว่าข้างในเป็นยันเกราะเพชรนะครับ แล้วก็มีเสก นะพอกนะครับพอกผลผงเก่านะครับของกุคู้สลอด นะครับคือ พระผงเสร็จผงแตกหักของพระที่หลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมเคยเคยมาสร้างให้วัดคู้สลอดนะครับ แล้วก็เสก นะครับพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับโดย เกจิชื่อดังนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อตีปวโร เจ้าคุณลักษณ์วัดสุทธาวาสวิปัสสนาหลวงพ่อนพวรรณ นะครับ น่าใช้มากนะครับ แล้วก็ออกแบบรูปลักษณ์สวยสดงดงาม นะพอกผงแล้วก็ปิดทองแล้วก็ ลงสีแดงมีเบอร์กำกับด้วยนะครับสำคัญคือมีเบอร์กำกับต่อไปเร่งหาง่ายนะครับอย่างอันเนี้ย ดอกนี้หมายเลขหนึ่งสี่สี่นะครับขนาดความยาว ห้านิ้ว นะครับผู้ชายเหมาะเลยนะครับไปห้อย เป็นตะกรุดประธานแล้วก็เลี่ยมพระนะครับ นะครับห้อยพระไว้นะครับเป็นตะกรุดประธาน นะครับผม สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ อ๋อเดี๋ยวผมผมให้ลืมผมลืมไป ให้ดูหลายๆมุมนะครับ หลวงพ่อที่จารนะครับหลวงพี่ที่จารครับลายมือดีนะสวย ผมชอบลายมือจังเลย ให้ดูทั่วๆนะฮะ ต่อไปน่าจะเล่นหากันแผง สวยนะน่าเลี่ยมใช้ ยันเกราะเพชรก็อย่างที่ทราบนะครับ นะครับป้องกันภัยต่างๆให้โชคลาภ นะครับคุ้มครองเดินทางการเดินทางอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็ มีคาถากำกับเสกแล้วก็สวดแล้วก็นึกถึง นะครับหลวงพ่อปาน <coughs> วัดบางนมโคนะครับของเก่าหายากแล้ว ของใหม่แล้วก็ใช้วัตถุดิบมวลสารเก่าก็ น่าสนใจน่าใช้นะครับผม นะครับ ไม่หนักนะครับเบาๆยาวดี สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ